Dropping buckets, yeah, like it's nothing.
โฟล์คนะครับผมศรัณย์ ศรีรัตนพันธ์ครับทำงานก็หวังจะได้ตังค์แต่ทำไมคุณน่ารักจังผมก็หวังจะได้คุณนะครับ
คือยิ้มมาแต่ไกลเลยน่ารักมาก
โอเคเช็คมือเช็คไม้แล้วก็ตรงตามตำรา
ใหญ่มาก
ยาวนิ้วดูเพลิน
มันดูเพลิน
น็อตนะครับรู้หน้าไม่รู้ใจรู้ไหมไม่มีแฟนครับ
โอ้
คือชอบผู้ชายแบดๆอดีตก็คืออดีตไม่เป็นไรหลงทางไม่เป็นไรหนูเป็นพี่หนูสอนได้
สัปดาห์นี้เรายังคงอยู่กับความสนุกรับลมร้อนกับสองหนุ่มฮอตสไตล์ไทยบ้าน มาเริ่มกันเลยกับหนุ่มโสดคนแรก
สวัสดีครับโฟล์คนะครับผมศรัณย์ ศรีรัตนพันธ์ครับทำงานก็หวังจะได้ตังค์แต่ทำไมคุณน่ารักจังผมก็หวังจะได้คุณนะครับ
เว้ยชอบแคปชั่นเว้ยเอาแล้วหนุ่ม ทรงดีนะหุ่นเหินใช้ได้
ดีเลย
ถือว่าแก้ปัญหาถือว่าแก้ปัญหาเพราะว่าความสูงไม่มีปัญหากับสาวโสด และถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ ยังไง อ้าว
แต่นะ
เราเป็นญาติเขาเหรอเนี่ยทำไมดูดีใจ
อุ้ยนานๆเราจะเห็น perfect score อย่างนี้เคยมีไหมรอบแรก perfect score รอบ3 black out
ก็มีนะ เอางี้เดี๋ยวลงพื้นที่ไปหาข่าวก่อนว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนานๆซีซั่นนี้จะมีการแบบว่า perfect score ถามลินลินดีกว่า ยังไงคนนี้ดียังไง
อุ้ยรอยยิ้มน่ารักบาดใจมากนี่สองข้างเลย
อ๋อมีรักยิ้ม คุณผู้ชมอันนี้เป็นเทรนด์แฟชั่นนะฮะในกรณีวาเลนไทน์ถ้าไม่มีชุดแดงชุดชมพูสามารถแต่งตัวเป็นปลาแซลมอนแบบนี้ได้เหมือนกันนะฮะ
เขาชุดสีสดใส
เห็นแล้วอยากกินซูชิโอเคโมไมายคุณเปิดไฟไว้
ยิ้มน่ารักดีค่ะ ใช่ยิ้มน่ารักแล้วก็แบบเดินมาก็คือยิ้มมาแต่ไกลเลยน่ารักมาก
โอเค
ดูนิ้วหน่อยค่ะเขาก็จะขอดูนิ้วคุณความ
เช็คมือเช็คไม้แล้วก็ตรงตามตำรา
ใหญ่มากาวนิ้ว
ย โอเคซินเดอเรลล่าหรือเนี่ยจะเป็นเจ้าชายที่คุณรอคอย
หนู
อะไร คุณครูครับมีคนตอนนี้เสียอาการครับคุณครูครับ
เขาเกินต้าน
เดลล่าสูงเท่าไหร่คะ
173ค่ะ
173อุ้ย195 ได้
อุ้ย น่าจะซบไหล่อะประมาณนั้น
คุณครูครับมีคนพูดจาไม่รู้เรื่องเลยครับ
ไม่ใช่แค่คนนี้นะข้างๆยายแป้งก็เหมือนกันนะที่รู้สึกเสียอาการนะคะ
คุณเปิดไฟนะแป้ง
ค่ะ เขาเป็นผู้ชายที่น่ารักค่ะ
ครับ
มีเสน่ห์
ครับ
อุ้ย
คุณครูครับคนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อะครับ
เล็กกินอะไรกันเข้าไปคะตอนเบรกอะค่ะ
ครับ ลองข้ามไปหาสาวโสดคนใหม่ดีกว่ารินยาต้อนรับสู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ครับ
ค่ะ
คุณเปิดไฟไว้ครับ
คมเข้มชอบเลย
อ๋อสเปคเลย
ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งมีรักยิ้มเหมือนกันเลย
อ๋อ รินยาแต่หนูรับไหวใช่ไหมลูก
ต้องลองดูค่ะ
ไม่ไหวยังไงเรียกคุณแม่นะคะ
นี่เนยคุณเปิดไฟ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว perfect ค่ะ
ครับ พูดจาอะไรกับเขาหน่อยสิครับ
เขาน่ารักมากแล้วเขาแบบมือเย็นมากอ่ะเขาแบบเป็นผู้ชายที่แบบดูแบบน่ารักแล้วก็แบบขี้อ้อนดูแบบครับอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
จริง
ตอนเขามาทักทายคุณเขาเป็นยังไง
หนูจับสองมือเลยให้มั่นพอเขาตัวใหญ่ยาวหนูแบบเช็คปุ๊บโอ้เลิศโอเคไหมคะแม่หนูเช็คให้แล้ว
ดีมากค่ะลูก
perfect
คุณน่ากลัวจังเลย
แม่สอนมาให้ดูให้ดี
ตังคนนี้ดูเป็นยังไงอ่ะ
body มันให้อะค่ะก็ยาว ยิ้มอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ ดูสิเหมือนแมวเลยอ่ะไอ้เต้าแมว
ไอ้เต้าเป็นไอ้เต้าแมว
ไอ้เต้า
อ๋อมีพลังความน่าเอ็นดูเป็นพิเศษ แหบ
เขาชื่อเฟิร์น
แหบเป็นไงคนนี้
เขาดูแบบว่าเหมือนยังมีความขี้เล่นในแบบลึกๆอ่ะแล้วหนูเป็นคนขี้เล่น ก็ดูเหมือนแบบเหมือนจะเข้ากันเลย
เอ้ยอยู่เล่นกันทุกวัน
นี่ไงสีผมกับสีชุดเข้ากัน
ดิฉันรู้สึกว่าผู้หญิงไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองกันเลยตอนนี้มันแอปกันไปหมดเลยมัน
ดูแปลกๆปลอมๆ
ใช่มันดูปลอมๆดูไม่เป็นตัวของตัวเองแล้ว
เฮิร์ต
คะ
ทำไมไม่มีใครดับไฟเลยในความเห็นของคุณคืออะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
ทำเสียงสองทำไมทำเสียงสองทำไมมันเป็นอะไร
เสียงปกติค่ะ
ดี ทำไมคุณเปิดไฟ
เขาน่ารักนะคะ แล้วก็ดูไม่มีพิษมีภัยเลย
ไอหมาเด็ก
ไมมี่คนนี้น่าสนใจยังไง
นี่แหละนะที่คนที่จะปกป้องหนูได้ส่วนสูงถึงอะไรได้หมดแล้วก็สเปคหน้าคมเข้มแบบนี้หนูต้องการมากๆ
มึงอย่าเพิ่งยิ้มไอ้เดี๋ยวเขาก็ดับไฟมึง
อยู่ๆก็หมั่นไส้ดูสิน่ะ
หมั่นไส้คุณแจซอนคุณเปิดไฟ
สูงยาวขอดียิ้มแบบทัดใจมาก
เหมือนคุณจะลืมไอ้ล็อกเกอร์บาร์บีคิวไปเลยอ่ะ
เคยเจอที่เกษตรแฟร์ค่ะใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
แสดงว่าคุณแอบชอบเขาตั้งแต่ตอนที่เขาปิ้งบาร์บีคิวที่งานเกษตรแฟร์ใช่ไหมคะ
โหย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 บาร์บีคิวโดนใจหัวใจโดนเธอ
ใช่เหรอคะ
ใช่ฮะแล้วใครคะไอ้ล็อกเกอร์บาร์บีคิวมันเป็นใครอะคะจำไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะหนูเป็นคน move on ไว
อ๋อ แต่ไวเวอร์เลยนะคะ พลอยเปิดไฟไว้
เขาสูงหนูชอบผู้ชายสูงเขายิ้มน่ารักเขามีเสน่ห์ หนูชอบเขา
นี่คือเพ้อเพ้อ คือยังไงเพ้อเพ้อ
มันล่องลอยมันล่องลอยเหรอ
หนูชอบเขาว่า
โอเค ทีนี้คุณได้ยินแล้วกระแสชื่นชมจากบรรดาสาวๆฟังแล้วมันรู้สึกยังไงอ่ะ
น่าปลาบปลื้มใจมากเลยครับ
น่าปลาบปลื้มใจครับใช่ว่าน่าปลาบปลื้มใจมาก
ใช่ครับ
ปกติเวลามีคนแบบมาชมคุณใส่หน้าแบบนี้
มีไหมส่วนใหญ่แบบน่ารักจังเลยค่ะ
บางทีแบบวิ่งมาอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งไปเลยครับ
เหตุการณ์นี้ผมเจอบ่อย
ค่ะ
มีสาววิ่งผ่านมา
แล้วตะโกนว่ารอ
ว้ายว้ายว้ายแล้วก็ไปเลย
ไม่ได้ปรับปลื้ม
อ๋อ ผมนึกว่าอวยพรให้ร่ำให้รวยแล้วก็ว่าไปเอาละสาวๆทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นแล้วฉันแก่แล้วฉันแสบตาปิดไฟบ้างก็ได้รำคาญโอเคไปดูเลย
สวัสดีครับชื่อโฟล์คนะครับผมนายศรัณย์ ศรีรัตนพันธ์ครับอายุ 23 ปีนะครับปัจจุบันทำอาชีพนักแสดงอิสระนะครับตอนนี้ผมก็อาศัยอยู่กับคุณยายกับคุณตาครับตอนนี้พ่อกับแม่ก็อยู่ที่ต่างประเทศครับเราก็มีหน้าที่ดูแลตากับยายที่ร้อยเอ็ดถ้าวันไหนที่ไม่ได้ทำงานอะไรอย่างนี้เราก็จะกลับบ้านไปอยู่กับตากับยายที่ร้อยเอ็ดที่ต้องดูแลตากับยายก็เพราะว่า ยายก็อายุเยอะแล้วอายุ 89 ปีแล้วครับแล้วก็เริ่มจะแบบมองไม่ค่อยเห็นแล้วตาฝ้าฟางแล้วครับแล้วก็คุณตาก็ เริ่มจะไม่ค่อยได้ยินแล้วก็มีพาไปหาหมอบ้างแล้วก็จะมีอาจจะทำกับข้าวให้ยายอะไรอย่างนี้ครับน้ำพริกเพราะว่ายายชอบกินน้ำพริกกับผักลวกเวลาผมกลับบ้านไปหายายอย่างเงี้ยแกบอกว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนสักทีจะอยู่รอดูหน้าเหลนผมก็เริ่มทำงานตั้งแต่ อายุ 18 เริ่มจากเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นเชฟที่โรงแรมครับชอบทำอาหารให้แฟนกินครับเพราะว่าเราเอ็นดูเขาเราก็อยากทำของอร่อยๆให้เขากินผมตื่นมาปุ๊บผมก็จะทำข้าวต้มหรือว่าแบบ breakfast พอผมทำงานผมก็จะทำอาหารใส่กล่องแล้วผมก็จะเรียกไรเดอร์ไปส่งผมก็จะชอบแฟนที่ค่อนข้างที่จะกินเก่งแล้วก็เวลากินเนี่ยก็ต้องกินให้หมดเลยคนกินอร่อยถึงทานหมดเลยจะมากิน 2-3 คำอะไรเงี้ยมันก็คือมันเสียเวลามันเสียกำลังใจในการทำอาหารถ้าผมมีแฟนผมก็จะ พาไปหาตากับยายด้วยครับคุณยายเคยบอกว่าอยากให้มีแฟนช่วยกันทำมาหากินทุกคนย่อมมีสิทธิ์เท่าเทียมกันแล้วก็จะให้ใครเอาเปรียบกันไม่ได้ฝากถึงสาวๆทุกคนนะครับผมรักของผมอาจจะไม่หวือหวา แต่ว่าผมพร้อมที่จะเผชิญปัญหาไปกับคุณนะครับ อย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
น่ารักมาก
เฮ้ย ไฟเฟยเสียป่ะดูดิ บางคนอาจจะพยายามปิดก็ได้ไฟเฟยเสียหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีข้อติเลยเป็นคลิปที่ไม่มีอะไรต้องติเลย
เป็นหลานแบบว่าหลานกตัญญ
แล้วใชู้ชีวิตเรียบง่าย slow life ทำกับข้าวก็ได
ดูแล้ตากับยายที่อายุมาก ทำอาหารเก่ง
ขยันทำมาหากิน
ต้องมีลักเล็กขโมยน้อยอะไรบ้างแหละต้องมีเคยขโมยมอเตอร์ไซค์บ้างแหละตอนเด็กๆอ่ะมันจะคนละมันจะไม่มีข้อติได้ยังไงอ่ะ
มีขโมยยางลบเพื่อนมากิน
มันหิวขนาดนั้นเลยเหรอ เมนูอะไรที่คุณทำอร่อยที่สุด
เมนูอะไรผมคิดว่าผมน่าจะทำอร่อยทุกเมนูนะครับเพราะว่าผมทำด้วยใจ
มึงเล่าหรือมึงอวดฮะเนี่ย เราจะให้ดูตัวอย่างในกรณีที่เกิดคุณเป็นแฟนกับเขาแล้วคุณจะต้องไปทำงานหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะมีกล่องอาหารเนี่ยทำอย่างเงี้ยไปให้คุณที่ทำงานหรือที่ที่คุณนี่นั่น
เล่าให้ฟัง
น่าร
นู่นอยู่
ใช่ครับวันนี้ก็ทำมาให้ด้วยนะครับ
ักอ่ะ
ทำมาให้ดูขอดูหน่อยครับ
หรอ
โอเค นี่
นี่
โอ้ คุณโอ้ยเดี๋ยวนะหน้าตาดีนะ นี่คุณทำอะไรอะฮะเนี่ย
อันนี้ทำเป็นสลัดทูน่าครับแล้วก็อันนี้เป็นสเต็กเนื้อครับแล้วก็ทำเป็นข้าวผัดมันเนื้อด้วย
แอน
อ๋อเป็นข้าวผัดมันเนื้อ
ใช่ครับผม
แล้วก็เป็นสเต็กเนื้อซึ่งหั่นมาพร้อมกินเลย
อุ้ย เล่าสิ
เฮ้ยอร่อยมาก
จริงเหรอ
เฮ้ยอร่อยคุณชิมเนี่ยนี่ครับสลัดทูน่า
มีสลัดทูน่าฮะ
มันเจ็บมืออ่ะใช้
มันนะ เดี๋ยวชิมมาเองเดี๋ยวเล่าให้ฟัง สลัดทูน่าดีนะ มันแบบมีความสับปะรด
กินคนเดียวเลยมั้งกินคนเดียวไปเลยมั้ง
แล้วมัน
ผมป้อนก็ได้
ไม่เลยเฮ้ย ไอ้นม
หมด
กินหมดเลยอ่ะ
เราให้คุณลุงคนนี้เขาไปทานที่อื่นได้ไหมคะ
ฝีมือดีเฮ้ยจริงฝีมือดี
ตอนเบรกเขาได้กินอะไรปะวะ
ตลอดเนี้ย ขอคำเดียวขอคำเดียวคำเดียวเลิกเลย
อร่อยขนาดนั้นเลยใช่ไหม
อร่อยจริง เขาผัดดี เอาละเห็นฝีมือการทำอาหารของผู้ชายคนนี้ละ
น่ารักมากคือมันมีการใส่ใจแล้วมันลิงก์กันนะข้าวผัดมันเนื้อกับตัวสลัดของทูน่า
ทำไมไม่ปิดไฟกันอาหารอร่อยอร่อยซื้อกินที่อื่นก็ได้จะเปิดไฟไปทำไมพายฉันไม่เข้าใจ
อ่า <laughs> ชอบ Family Man ค่ะ
Family Man อ๋อทำอาหารดูแลตายาย
<laughs> รักครอบครัวใช่
เปิดไฟทำไมฟ้า
เขาน่ารักค่ะและอีกอย่างหนึ่งเหมือนพื้นเพเราเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยก็โตมากับยายเหมือนกันยายก็อยู่ต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ยค่ะก็จะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะเซนซิทีฟกับครอบครัวนิดนึง
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งถามว่าเราเป็นคนกินอาหารเก่งมากนะเธอรู้ไหมข้าวกล่องเรากิน4
อ๋อ
กล่องแล้วนะวันเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวนะงบเกินเพราะนี่
อันนี้ก็เกินไป
อ๋อ
นี่เอง ที่บ่นว่าตอนนี้งบเข้ากองบวมเพราะอีนี่ฟาดไปสี่เขาให้เต็มที่คนละสองฟ้า
อร่อยอร่อยค่ะ
ถ้าเกิดมันหิวโหยมาให้เอาออกมาเอง อาอายทำไมเปิดไฟ
เขาสูงค่ะ แล้วก็ยิ้มน่ารักมากเลยแล้วก็
<laughs> โอ้โหตายตาย
แล้วเขาทำอาหารเก่งอ่ะมันดูอบอุ่นอ่ะมันดูแบบ น่าสร้างครอบครัว
อ๋อ
มันหายากนะผู้ชายทำอาหารเก่งอ่ะ
ใช่
นี่เปิ้ลปกติเปิ้ลเนี่ยเป็นสาวโสดมีไว้ test ระบบไฟคือเออปิดเออปิดนี่ก็เปิดกับเขาด้วยเหรอเนี่ย
ยังไม่มีอะไรให้แบบหน้าปิดเลยค่ะเพราะว่าเขาก็ดูนิสัยน่ารัก
ฉันเกลียดการลอยหน้าลอยตาของแกมาก
หนูผิดอะไร
เราก็เอากับเขาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
ทำไมมันดียังไงเหรอฉันอยากรู้
มันดูเพลิน
มันดูเพลิน มันดูเพลินเว้ยโอเค
ชอบกินแล้วทำอาหารเองไม่เป็น
ชิมดูไหมเอามาชิมดูไหมกล่องเมื่อกี้ชิมไหมอ๋อมึงก็ไม่อิ่มเหมือนกันเหรอ เพราะว่าป้ากินไป4 กล่องใช่ไหมอันนี้เราได้กินแค่กล่องเดียว เอ๊ะยังไงคุณกวางคุณก็อยู่รอบเนี่ยเขาด้วยเหรอครับ
ค่ะ
ดียังไงคนนี้ดียังไง
เขาดู perfect ทุกอย่างเลยรักครอบครัวสูงทำอาหารเก่ง
อายุอ่ะนี่ยังเด็กอยู่เลยนะ นี่ยังเด็กอยู่เลยนะ
หนูก็23
อ๋อเท่ากัน ดีซะอย่างนั้น ของขวัญวันนี้คุณอาจจะกลายเป็นกล่องของขวัญในกระนมโสดคนนี้ทำไมคุณเปิดไฟ
คือชอบผู้ชายทำอาหารเก่งหนูคิดว่าผู้ชายทำอาหารมีเสน่ห์มากๆเลย
แน่ใจเหรอแค่นี้เอง
ใช่แค่นี้แหละยิ้มหวานด้วย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาแล้วลูซี่แกก็เอากับเขาด้วยเหรอยะ
รออะไรล่ะคะ
ว่าคนนี้ในสายตาลูซี่ดียังไง
สูงค่ะทำอาหาร family man ดีไปหมดเลยหาอะไรไม่ดีไม่เจอ
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยใบเฟิร์น
อยากตื่นเช้าขึ้นมาแล้วได้กินอาหารฝีมือเขาทุกวันค่ะ
เราทำอาหารเป็นไหม
เป็นค่ะเรียนมาเรียนทำอาหารมา
ก็เลยชอบคนทำอาหารเหมือนกัน
ใช่แต่ถนัดขนมหวานมากกว่า ก็สลับกันไงเขาทำอาหารคาวหนูทำอาหารหวานเนาะ
อ่ะโบเวอรี่
3 คำค่ะโคตรจะเป๊ะ
โคตรจะเป๊ะเลย
เป๊ะคืออายุอาม่าหนูกับอายุคุณยายน้องเขา89เท่ากันเราก็
ไม่เรื่องนี้เรื่องเดี๋ยวนะเรื่องนี้ทำไมต้องเอาอาม่ามา match กับยายเขาด้วยนี่ match กันยันย่ายายเลยเหรอเนี่ย
ก็เราก็รักครอบครัวน้องก็รักครอบครัว ถ้าน้องไม่ติดที่จะมีแฟนแก่พี่ก็ไม่ติด
ที่จะเป็นคุณยายให้อีกคนหนึ่ง เห็นว่าชอบดูแลผู้ใหญ่พี่จะเป็นย่ายายอีกคนเราด้วยเหรอเนี่ย
แพลชอบอย่างแรกที่เขามาค่ะคือทั้ง character ความเป็นธรรมชาติของเขา มันน่าสนใจค่ะ
จังหวะเวลาหนุ่มโสดมาทักทายนี่มันเป็น first impression มากบางคนตายตั้งแต่ออกมาเลย สปาย
First impression คือแบบอุ้ยมีรักยิ้มอะเขินหนูแพ้คนที่แบบมีรักยิ้มยิ้มหวานอะไรเงี้ยแบบว่าเวลาที่เราแบบเหนื่อยหรือเจออะไรมาอย่างเงี้ยแค่เขายิ้มให้คือแบบ ละลาย
คือรูบนหน้าใครสักคนทำให้เราหายเหนื่อยได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
อยู่แล้ว เขาทำอาหารเป็นด้วยแล้วหนูก็เป็นคนที่แบบกินแซ่บด้วย
กินแซ่บ
ใช่ เป็นคนแบบ enjoy eating มากก็เลยแบบโอ๊ยถ้าเขาทำอาหารให้กินทุกวันก็คงจะดีอ่ะโรแมนติกมากเลยอ่ะ
ไม่เข้าใจเลยเอาจริงนะมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรซับซ้อนไปกว่าก็แค่สูงก็แค่รักครอบครัวก็แค่ทำอาหารอร่อยก็แค่มีรักยิ้มก็แค่ดูสุภาพก็แค่ดูเป็นตัวของตัวเองก็แค่แต่งตัวดีมันอะไรกันนักหนาวะ
ครบเลยที่พูดมา
เรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้แล้วหวังว่าเขาจะมีข้อเสียบ้าง แต่อย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมให้สัญญาณนะครับไปครับ